วันนี้พาแฟนมาทำสวย
ไม่ใช
มาทำฟัน
่ มาทำฟันกันค่ะ
สวัสดีครับ
ครับทำไมตัดสินใจชวนกันมาทำวีเนียร์
คือผมมีปัญหาฟันเหลืองมากแล้วคือมายเนี่ยชอบมองฟันผมตลอดเลยคือตั้งแต่คบกันเนี่ยช่วงแรกคือมายไม่บอกผมเลยว่าฟันผมเหลืองแต่คือมันแอบมองตลอดเลยอยากให้ฟันขาวก็เลยตัดสินใจมาทำ
คือ ใช่คือมายอะแอบมองฟันลิววี่มาเป็นปีแล้วทุกคนแล้วคือแบบไม่กล้าบอกไงเพราะว่าแบบกลัวแฟนเสีย self ก็เลยแบบเงียบมาตลอดแล้วก็แบบฟอกสีฟันเหอะแล้วก็พาไปฟอกสรุปฟอกเสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่ได้แบบขาวสุดขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่างั้นวีเนียร์เลยดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ได้สิบยี่สิบปีเลยแล้วตัวมายเองอะก็อยากทำอยู่แล้วแล้วมายก็แบบมีปัญหาฟันเกด้านล่างอะทุกคนตรงเนี้ย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าแบบทำไปเลยดีกว่าแล้วคือแบบลอง mock up แล้วแล้วมันดีมากก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องทำอะอยากแนะนำทุกคนมาทำต่อไปก็จะฟันสวยแล้ว
ชอบมาก
คือจะเอาที่หมอออกแบบอะเนาะที่เคยคุยดีไซน์กับคุณไมค์ไว้เนาะมาให้ดูว่าโอเคไหมแล้วก็ลองใส่เข้าไปในปากให้ดูนะคะ
ได้เลยค่ะตื่นเต้นมากอยากทำฟัน
โอเคข้างล่างเรียงโอเคเลยอันนี้แต่ก็ข้างบนก็คือหมอปรับมุมให้มันแบบว่ามุมที่มันเคยกระเดิดก็ตบนิดหน่อย
อยากให้กล้องดูว่ามันเกตรงนี้ข้างล่าง
อยากเห็นอยากเห็น
อืม
ข้างล่างเกแต่คืออันใหม่ไม่เกแล้ว
เรียงสวยเลยอะ
แล้วก็เขี้ยวต้องสังเกตว่าเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวของคุณอาจจะกุดๆหน่อยเพราะว่ามันสึกตามการใช้งานเนาะหมอก็จะแบบเติมให้มันรูปร่างปกติเดี๋ยวหมอจะก๊อปปี้อันเนี้ยเข้าไปในปากให้ดูคร่าวๆเลยว่าโอเคไหมเนาะดูรูปร่างคร่าวๆเลยฟันที่แบบว่าหมอจะต้องโปะเข้าอะไรเงี้ยอาจจะต้องกรอนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยนะคะไม่งั้นมันจะโผล่ออกมาจากวัสดุจะดูไม่ออกเนาะโอเค
สุดยอดอะ อืมได้ได้ อืม ได้
ตอนที่ขัดผิวหน้าฟันอาจจะเสียวๆหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้หมอให้ดูสีฟันจริงๆของเราประมาณอยู่เฉดไหนนะคะแล้วก็คุณมาอยากได้เฉดขึ้นประมาณไหนในคลินิกเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆอันนี้เนาะค่ะประมาณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วก็ฟันล่างสอง
ได้ ได้
เนาะโอเค
ผมกำลังดูอยู่ว่าสีอันนี้มันต่างกันด้วยเหรอ
สีกลางมันจะดูไม่ออกนิดนึงแต่จริงๆมันคือสีระหว่างกลางสามอันนี้แหละ
อืม ครับ แล้วคือเราเลือกได้เลยว่าจะเอาวันไหนที่
ใช่คือเลือกสีที่ต้องการได้เลย
เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บโอเคเดี๋ยวหมอให้ดูสีไปสอง โอ เอ็ม สอง โอ เอ็ม สามน่าจะดี
โอเค ตาหล่อนแล้วลิวี่
ไหนเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอหนูหนูอะเก็บความลับไว้ในใจว่าลิวี่อะฟันเหลืองประมาณหกเดือน แม่หนูเป็นคนทักแม่มาอยากบอกเลยว่าพาลิวไปฟอกฟันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอ๊ยพาไปฟอกฟัน
เข้าทางเลย
เจอเขาทางเลย
เดี๋ยวตอนเอาออกอาจจะมีแบบว่ามันคือการกรอออกอะเนาะมันจะเย็นๆแล้วอาจจะเสียวฟันหน่อยนะคะ
ได้
ประมาณนี้
อืม
ใช่ไหมนนหมดเลยเนาะซึ่งถ้าเกิดจะกระโดดไปหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็โอเคนะ
เอองั้นเอาสามอย่างเดียว
โอ เอ็ม สามใช่ไหมคะเออ
ดีไหม
มี
ถ้าสองหนูกังวลก็เป็นสาม
ก้อนขาวเกินออกมาหน่อยดีป่ะ
เนอะอยู่นี่
ชอบไหม
ว้าว
เนาะแต่รูปร่างคือจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะมาก
อืม
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
มันจะติดตรงขอบนิดหน่อยเพราะว่าไอตัววัสดุมันบางมากฟันเคี้ยวที่บอกว่าตรงนี้จะเติมให้เต็มหน่อย
ดีขึ้นเยอะเลย อ๋อตรงนี้ตอนแรกมันเขียว
วัสดุมันจะดูบางๆเลยใช่ใช่
อะไรลิวี่
เดี๋ยวมาดูกันว่าฟันใครจะสวยกว่า
แน่นอนมันก็ต้องเป็นฟันไม้อยู่แล้ว
Chillin', walk through my get dizzy. I came from martinis and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah, bro, she ain't missing. Hold up, who you dissing? I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาใส่วีเนียร์กันแบบจำลองนะคะทุกคนซึ่งวันนี้เราตื่นเต้นกันมากเพราะว่าต่อไปฟันลิวี่จะไม่เหมือนเดิมนะคะฟันลิวี่จะขาวแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน
เหมือนเราดูดีไซน์กันเรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยเนอะแล้วก็ mock up ผ่านเรียบร้อย visit สองก็คือเดี๋ยวหมอจะทำการกรอผิวฟันเหมือนขอบผิวหน้าฟันแตกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เป็น
อื ม
space ให้มี space พอในการทำเซรามิกวีเนียร์แปะอะเนาะอันนี้โอเคพอดีมุมพอดีปากเลยปกติเวลาเรายิ้มเนี่ยมันควรจะพอดีปากไม่ล้นริมฝีปากเนาะหมอคิดว่าน่าจะต้องเอาเคี้ยวขึ้นนิดนึง
อืม อืม
เออเอาขึ้นแบบนิดนึงก็คือจะดูยาวขึ้นหน่อย
อื ม
ก่อนกรอเนี่ยก็คือหมอจะ mock up อีกทีหนึ่ง
อืมได้
นะคะเพื่อที่จะได้ดูว่าต้องกรอแค่ไหน หมอจะเอาซี่นี้ขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็เคี้ยวขึ้นหน่อย
อืม ได้
โอเคส่วนฟันล่างซี่นี้มันค่อนข้างบางนะหมอไม่ได้เติมเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ
ได้
ไม่งั้นมันจะสียิ่งแย่กว่านี้เลย
อืม
แต่ติดไปแล้วหลังติดคือไม่ไม่เสียวตลอดไปเลยใช่ไหม
หลังเสียวว่าประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์
อ๋อคือมันจะไม่เสียวตลอดใช่ไหม
มีได้บางคน ใช่ใช่
อืมโอ้ยได้แบบ
มันจะมีแค่บางคน เดี๋ยวเหยียบตัวขึ้นมาหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ โอเค ที่ออกแบบมาให้เขาที่เราดูเนาะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเดี๋ยวหมอน่าจะอาจจะต้องตบเคี้ยวขึ้นนิดนึงเคี้ยวกับฟันโซ่กรามหน่อยยอดขึ้นนิดนึง
ครับ
ไม่งั้นมันจะยิ้มดูล้นๆไปหน่อยเนาะ
ครับใช่ครับ
ขอกดนิดนึงนะ อึดอัดหน่อยนะ แต่ไม่เจ็บเนาะถูกไหม
ครับ
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันว่า visit สองของวีเนียทำอะไรกันบ้างไปดู
I said, hold up, got my glizzy bang bang.